โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง PopChanal นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Landverse นะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการเก็บเลเวลนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าไกด์ที่ผมแนะนำไปเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับช่องอื่นนะครับผมพยายามที่จะแนะนำไปหลายๆ map แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ซ้ำกับช่องอื่น เพราะว่าคนเนี่ยมันอาจจะเยอะและทำให้เราเนี่ยแย่ง monster กันนะครับแต่ก็เป็น map ที่เก็บเลเวลเร็วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า map ที่ผมแนะนำไปเนี่ยเป็น map ที่สามารถฟาร์มเงินนะครับแล้วก็มีการ์ดที่ราคาแพงๆ drop ด้วยนะครับผมส่วนจะเป็น map ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปวิดีโอเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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 
โอเคครับไกด์ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมจะขึ้นไว้บนโน้ตทางขวามือนะครับแต่แต่ละ map เนี่ยไปยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูในแต่ละ map ด้วยนะครับแล้วก็จะอธิบายด้วยว่า monster เนี่ยเป็นขนาดอะไรธาตุอะไรนะครับแล้วก็เราควรจะไปในช่วงเลเวลเท่าไหร่นะครับ โอเคครับสำหรับ map แรกนะครับก็จะเป็น map เลเวลหกถึงสิบสองนะครับก็จะแนะนำเป็น map Logger นะครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มเกมมาเนี่ยเราจะอยู่ใน Training Ground เนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลหกอยู่แล้วนะครับพอเพื่อนๆ job สิบเนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพ แล้วก็จะ warp เพื่อนๆเนี่ยมาที่ตัวอิสลูดนะครับตัวเมืองอิสลูดนะครับก็แค่เดินออกมาจากอิสลูดเนี่ยหนึ่ง map นะครับแล้วก็ไปทางซ้ายอีกหนึ่ง map นะครับก็จะเจอกับ map นี้เลยนะครับ map นี้เราจะอยู่กันตั้งแต่เลเวลหกนะครับจนถึงเลเวลสิบสองนะส่วนใหญ่ทุกคนก็อาจจะมาที่ map นี้กันทุกคนอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมาสตาร์ทกันที่อิสลูดนะครับแล้วก็เป็น map ที่ค่อนข้างใกล้ที่สุดนะครับแต่ว่าเราจะอยู่ไม่นานนะครับเราจะอยู่กันถึงแค่เลเวลสิบสองนะครับ Logger เนี่ยจะเป็นเผ่าแมลงนะครับขนาดกลางแล้วก็เป็นธาตุดิน แต่ช่วงแรกๆมันยังไม่มีอ่ายังไม่มีธาตุไฟให้เรายิงอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าเราเป็นนักธนูนะครับอ่าถ้าเป็นนักธนูก็สามารถใช้ธนูไฟได้นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ถึงเลเวลสิบสองเท่านั้นนะครับผม ส่วน map ถัดไปนะครับเลเวลสิบสองจนถึงเลเวลยี่สิบนะครับเราจะอยู่ที่อ่า map พายศ dungeon ชั้นหนึ่งนะครับผม map นี้จะสามารถอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับตั้งแต่เลเวลสิบสองถึงเลเวลยี่สิบนะครับหรือเราจะอยู่ยาวจนถึง สามสิบ เลยก็ได้ แล้วแต่ถ้าคนไม่เยอะจนเกินไป map นี้ก็จะ drop relic ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย monster จะเป็นธาตุ undead นะครับธาตุ shadow นะครับเราก็สามารถใช้ตัวใบเอสเปอร์ซิโอนะครับใน cash shop ยิงได้นะครับมันก็จะค่อนข้างแรง แบบนี้ก็จะเก็บเลเวลไวนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะเขาจะมาอัดกันที่แบบนี้เยอะมากๆนะครับพอเราใกล้ๆยี่สิบเนี่ยจริงๆควรจะย้ายแล้วนะครับผมเราควรจะย้ายไป map อื่นที่คนไม่ค่อยมีนะครับอันนี้มันจะค่อนข้างแย่งกันละยิ่งถ้าเราเป็นอาชีพตีใกล้อย่างเช่นโจรเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตีมอนเลยนะครับเพราะคนมันจะเยอะมากๆในวันแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเอาแค่เลเวลยี่สิบพอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเลเวลยี่สิบเนี่ยเราจะไปตีเป็นเห็ดม่วงนะครับหรือว่า Potion Spore map ช่วงเลเวลยี่สิบถึงเลเวลสามสิบนะครับผมเราจะไปตี Potion Spore นะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านบนขวาของกิฟต์นะครับให้เราวับมาที่เมืองกิฟต์นะครับแล้วก็ขึ้นบนไปนะครับ ขึ้นบนไปหนึ่ง map นะครับแล้วก็ไปทางขวาอีกหนึ่ง map นะครับผม พอเราเข้ามาทางขวาของ map นะครับก็จะเจอเป็น map นี้นะครับตัวนี้ก็จะมี Potion Spore เต็มเลยนะครับผมให้ อี เอ็กซ์ พี ดีกว่าที่ Payon Dungeon นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวเคมมี่ด้วยเผื่อเราได้การ์ดนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะฟาร์มการ์ดเคมมี่ได้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีมอนอยู่สามประเภทนะครับก็คือเป็น Potion Spore นะครับคิมมี่แล้วก็สโมกี้นะครับไอ้สองตัวนี้การ์ดจะราคาค่อนข้างแพงนะครับสโมกี้ก็ใช้ในการ พี วี พี Guild War นะครับส่วนเคมมี่เนี่ยก็ใช้อยู่แล้วนะครับการ์ด teleport ช่วงแรกแพงอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็สามารถบอทได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะฟาร์มการ์ดทำเงินได้ด้วยนะครับสำหรับแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครเน้นเร็วเนี่ยอาจจะอยู่แค่ถึงเลเวลประมาณสามสิบนะครับแล้วเราจะย้ายนะครับแต่ใครอยากได้การ์ดคุณอาจจะปล่อยไว้ยาวๆเลยก็ได้ถ้าไม่ได้ไม่ได้เน้นเร็วอะไรนะครับเอออาจจะปล่อยฟาร์มการ์ดไปเลยก็ได้สำหรับแบบนี้ พอเราเลเวลสามสิบนะครับเดี๋ยวผมจะพาย้าย map นะครับไป map อื่นที่มันไวกว่านะครับแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเรามีปาร์ตี้เนี่ยสิบสองคนเนี่ย map นี้จะไวมากนะครับเพราะว่ามันจะไม่แย่งมอนกับคนอื่นๆเลยนะครับเพราะ map นี้จะไม่ค่อยมีคนมานะครับก็จะเป็น map ฮอนกับโชโค่นะครับแล้วก็มีไม้แดงด้วยนะครับให้เราลงจากคอนเทล่าไปนะครับหนึ่ง map นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม อ่าพอมาถึง map ล็อกเกอร์นะครับก็ไปซ้ายอีก map หนึ่งนะครับผม อ่าเราก็จะมาถึง map นี้นะครับ map นี้จะมีโคโค่นะครับนะแล้วก็มีโคโคลิงนะครับแล้วก็จะมีฮอนกับไม้แดงด้วย map นี้จะไม่ค่อยมีคนนะครับ บอกเลยว่าไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะตอน closed beta ผมมาก็ไม่ค่อยมีคนนะครับส่วนใหญ่เขาจะไปอีก map หนึ่งนะครับเขาจะไป map ฮอนกันมากกว่านะครับเออหรือว่าใครอยากจะไป map ที่คนเยอะๆหาปาร์ตี้คุณก็สามารถไปอีก map หนึ่งได้ ส่วนอีก map หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวฮอนนะครับตัวนี้จะอยู่ทางขวานะครับของพายอนไปสอง map นะครับตัวนี้ก็ได้ อี พี พอๆกันนะครับแต่ว่าเลือดมันอาจจะเยอะกว่าโชโค่หน่อยนะครับถ้าคุณเล่นโจรนะครับก็อาจจะปิดมอนช้ากว่าโชโค่หน่อยแต่ว่า อี พี ใกล้ๆกัน ส่วน map นี้นะครับก็จะอยู่ทางขวาของพายอนสอง map นะครับ ก็เราสามารถเดินจากพายย้อนไปแล้วก็เข้าไปที่ map นี้ได้เลย monster ก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีคล้ายๆกันนะครับมีไม้แดงมีโคโค่แล้วก็มีฮอนนะครับก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะไป map ไหนนะครับก็จะมีอยู่สอง map นะครับสำหรับ map ที่มีโชโค่ฮอนแล้วก็ไม้แดงแต่คนส่วนใหญ่จะไป map นี้กันนะครับแต่ถ้าคนเยอะเกินนะครับคุณอาจจะโยกมาเป็น map นี้ก็ได้นะครับอ่าเป็น map ที่ผมมาก็คือลงล่างจากคอนเทล่านะครับหนึ่ง map แล้วก็ไปทางซ้ายสอง map นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น monster ช่วงเลเวลสามสิบถึงสี่สิบนะครับส่วนเลเวล สี่สิบขึ้นไปนะครับผมก็จะแนะนำเป็นกอบบินนะครับนี่กอบบินก็จะถ้าเราอยู่ map เดิมเนี่ยอยู่โชโค่ใช่ไหมครับเราจะไปทางซ้ายอีกสอง map แล้วก็ลงมานะครับอันนี้จะเป็นช่วงเลเวลสี่สิบถึงห้าสิบอันนี้จะค่อนข้างไวมากนะครับเพราะว่า monster เยอะมากๆแต่มีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งคือใน map เนี่ยมันจะมีตัว Goblin Leader นะครับเวลาเรา set bot เนี่ยให้เราเซตหนี Goblin Leader ไว้ด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเราจะเจอ Goblin Leader ตีตายเพราะว่ามันจะโหดมากนะครับเพราะมันจะมากับลูกน้องประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับแล้วก็เซตให้มัน วิ่งหนีมอนถ้ามอนลุมเกินสองตัวขึ้นไปนะครับเพราะว่ามอนมันจะมาเยอะนะครับสำหรับ map นี้มอนจะเยอะมากๆนะครับถ้าใครมากับเพื่อนก็โหบอกเลยว่าโคตรไวครับ map นี้นะครับอ่าใน map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมอนมันจะแบบพลุกพล่านเลยแหละ แล้วมอนวิ่งเข้าหาเราตลอดด้วยนะมอนค่อนข้างเยอะ ไปบางทีมอนแม่งมา สี่ห้า ตัวนะแบบนี้เออการ์ดก็ใช้ได้ครับการ์ดก็ขายได้นะครับแบบนี้เห็นไหมมอนแบบ มอนมาเรื่อยๆนะครับมอนมันจะแบบเยอะมาก แล้วก็ข้อควรระวังก็คืออย่าลืม set bot ให้มันหนีด้วยนะเออแบบลุมเกินสามตัวอะไรเงี้ยให้มันหนีนะครับแล้วก็เซต bot ให้มันหนีตอนเจอ Goblin Leader นะครับตัวนี้ก็อยู่ได้จนถึงเลเวลห้าสิบนะครับเออปล่อยได้ห้าสิบ จริงๆห้าสิบยันหกสิบเลยก็ก็ได้นะครับแต่ถ้าห้าสิบแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ไปอีกที่หนึ่งมันจะไวกว่านะครับก็คือเป็นอ่าพีระมิดนะครับพีระมิด dungeon อ่าเป็นตัวมัมมี่นะครับมัมมี่ก็มอนเยอะเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถอ่าใช้ชนแก้วได้นะครับเอสเปอร์ซิโอหรือว่าใช้ลูกธนู holy ได้นะครับ monster เนี่ยมันจะโดนตีแรงแล้วมันจะปิดมอนค่อนข้างไวนะ อ่าที่นี่ก็จะเป็นพีระมิดนะครับชั้นสามนะครับผมก็มอนจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราสามารถใช้ชนแก้วได้ด้วยนะครับที่นี่จะมาได้ก็แนะนำให้เลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ถึงเลเวลหกสิบนะครับอ่า ส่วนตัวผมจะอยู่ถึงประมาณเลเวลหกสิบนะครับ monster ค่อนข้างเยอะนะครับแต่อาจเลือดอาจจะเยอะกว่ากอบบินหน่อยนะแต่มันสามารถชนแก้วเพื่อเพิ่มความแรงของ damage เราได้นะ การ์ดก็ค่อนข้างแพงนะครับการ์ดหมาดำการ์ดหมาเน่านะครับขายได้หมดนะครับอีกอย่างหนึ่งดันนี้มันสามารถที่จะ เก็บ relic ได้ด้วยนะครับมันจะ drop relic แล้วก็จะเอาไปแลกของหน้าดันได้ด้วยนะครับของหน้าดันที่ จะหากันก็มีพวก Apple o Archer อะไรพวกนี้นะครับ Dex บวกสามนะครับหรือว่าจะเป็นถุงมือ Dex บวกสองอะไรเงี้ยครับพวกนักธนูเขาจะใส่กัน ส่วน map ถัดมานะครับจะเป็น map เลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมก็จะแนะนำอ่าอยู่ตั้งแต่ หกสิบ จนถึง หกสิบห้า นะครับผมหรืออยู่จนกว่าเราจะได้ของอ่า map เนี้ยจะสำคัญกว่า map อื่น เพราะว่าที่เราต้องมา map เนี้ยนะครับไม่ใช่เพราะว่ามันเลเวลไวอย่างเดียวนะครับมันสามารถแลกเป็นตัว panty นะครับหรือว่าเสื้อกล้ามกับกางเกงในได้ด้วยนะครับผมเสื้อกล้ามเนี่ยเราสามารถฟาร์มชั้นหนึ่งกับชั้นสองได้นะครับโดยการที่เอาตัว relic เนี่ยแค่ ยี่สิบ เม็ดเองนะครับเอามาแลกเป็นตัว panty นะครับนะเพื่อจะ combo กับตัวอ่า undershirt หรือว่าเสื้อกล้ามนะครับมันก็จะได้ AGI แล้วก็ได้ฟรีอีกสิบเลยนะครับอันนี้จะเป็น item ยอดฮิตมากๆช่วงแรกนะครับถ้าเราไม่เน้นเลเวลเนี่ยเราสามารถอยู่อยู่ดันเนี้ยยาวได้เลยนะครับเพื่อเอา item สองชิ้นนี้ไปขายในตลาดนะครับในวันแรกๆเนี่ยคนเนี่ยจะเอาตัว กางเกงในกับเสื้อกล้ามเนี่ยไปเจาะรูกันนะครับสองชิ้นนี้จะขายได้นะครับจะขายได้เรื่อยๆเลยนะครับขายได้เรื่อยๆแบบยาวๆเลยอาจจะ สามสี่ เดือนเลยครับ เออถ้าใครฟาร์มก็สามารถฟาร์มได้ยาวอะแบบนี้นะครับผมก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยแลกเป็นกางเกงในนะครับส่วนชั้นสามขึ้นไปนะครับก็จะแลกเป็นเสื้อกล้ามนะครับชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านะครับผม ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆคือแนะนำว่าให้ไปชั้นสองดีกว่านะครับชั้นหนึ่งเนี่ย monster จะค่อนข้างน้อยนะครับผมมันจะหา monster ค่อนข้างนาน ส่วน monster ในชั้นนี้นะครับก็จะเป็นขนาดกลางทั้งคู่เลยนะครับรีคูเรียมเนี่ยจะเป็นธาตุมืดนะครับชั้นนี้เราสามารถชนแก้วได้นะครับแต่ส่วนซีรอมเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับผม monster ชั้นสองจะปริมาณจะค่อนข้างเยอะกว่าชั้นหนึ่งนะครับ เราก็เก็บได้นะ relic ใช้ได้ทั้งคู่นะ relic เนี่ยเก็บ ยี่สิบ เม็ดนะครับใช้ได้ทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับอันนี้เราจะอยู่แค่ไม่นานนะครับพอเราได้ของปุ๊บเนี่ยยี่สิบ เม็ดเนี่ยเราอาจจะ move ไปที่ชั้นสามเลยก็ได้นะเพื่อไป ตีมาดุกนะครับผม ที่ชั้นสามก็เลเวลเดียวกันนะครับเราจะอยู่ตั้งแต่เลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับตัวชั้นสามเนี่ยจะเป็นมาดุกนะครับจะเป็น monster ขนาดใหญ่ธาตุไฟนะครับตอนนี้ถ้าเราเป็น assassin แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเคลือบพิษนะครับแล้วก็ตีตัวนี้ได้นะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยโดนพิษมันจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้ก็อยู่จนกว่าเราจะได้ relic ครบนะครับ relic ครบสี่อันเราค่อยย้ายนะครับเราจะอยู่จนถึงประมาณเลเวลสักประมาณหกสิบห้าครับผมว่า item ก็น่าจะได้ครบแล้วนะครับผมสี่สิบอ่าสี่สิบเม็ดนะครับ relic ชั้นสาม สี่สิบเม็ดก็ไปแลก undershirt แล้วเราก็ move ไป map อื่นต่อได้เลยนะครับผม map ที่แนะนำต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแกนปิโกะนะครับแกนปิโกะหรือไม่ก็มังกรเขียวอะไรพวกนี้นะครับก็มันจะค่อนข้างไวกว่านะครับค่อนข้างไวกว่า map นี้ เพราะว่า map เนี้ยยิ่งเรามาช้าเนี่ยคนมันจะยิ่งเยอะเพราะว่าคนเนี่ยมันมันจะมาล่านี่แหละครับเสื้อกล้ามเหมือนเกงในเหมือนกันถ้าเรายิ่งมาช้าเท่าไหร่คนก็จะยิ่งเยอะแล้วเราจะได้ของช้าเท่านั้นนะครับก็พยายามหาของให้ได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ move เลยนะครับอันนี้ก็สามารถไปแกนปิโกะได้เลยนะครับ ส่วน map แกนปิโกที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น map ที่อยู่เหนือเมืองนากาไปนะครับสอง map นะครับจะเป็น map นี้นะผมจะแนะนำเป็น map นี้นะครับเพราะว่า monster ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะครับคนจะไม่ค่อยมากัน map นี้ส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่ map นี้กันนะครับเพราะว่า map นี้มันจะมี Ghost ด้วยแล้วก็จะมีแกนปิโกด้วยนะครับหรืออาจจะเป็น map นี้นะคนคนน่าจะไปแบบ map พวกนี้มากกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมจะอยู่ map นี้เพราะคนไม่ค่อยรู้กันคนจะไม่ค่อยมา map นี้เท่าไหร่ครับก็จะแนะนำเป็น map ที่อยู่เหนือนากานะครับไปสอง map นะครับผมส่วน map แกนปิโกนะครับผมเราจะเก็บตั้งแต่เลเวลประมาณหกสิบห้านะครับจนถึงเลเวลแปดสิบเลยนะครับหรือถ้าใครเจ็ดสิบแล้วอยากให้ไวกว่านั้นนะครับอยากให้ไวกว่านั้นแล้วก็มีสามารถฟาร์มการ์ดได้ด้วยคุณอาจจะ move ไปที่ map นี้นะครับก็เป็น map มังกรนะครับมังกรเขียวเนี่ยจะเลเวลตั้งแต่เจ็ดสิบเอ็ดขึ้นไปเราสามารถที่จะฟาร์มได้นะครับมันจะได้ อี พี เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปจากกิฟเฟนสอง map นะครับไปซ้ายกิฟเฟนสอง map แล้วก็ขึ้นไป map หนึ่งนะแต่ถ้าใครไม่ชอบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คุณก็อยู่นี่ยาวเลยก็ได้จนเลเวลแปดสิบนะครับแต่ช่วงหลังเลเวลหกสิบห้าเนี่ยมันมี map ให้เราไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าที่ผมแนะนำเลยก็มีเนี่ยแกนปิโกนะครับสามารถไปได้หกสิบห้านะครับหรือคุณจะไปการ์ดเฮมก็ได้นะครับการ์ดเฮมนะครับผมไปเข้าไป map ตรงกลางของการ์ดเฮมเนี่ยมันจะมีตัวเวทนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะอยู่ใน dungeon นะครับเวทเวทกับอีวิลดุดนะครับจะอยู่ใน dungeon ชั้นแรกเลยของตัวการ์ดเฮมนะครับ map กลางสามารถเข้าไปได้เลยตัวนี้ก็ให้ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถไปได้ตั้งแต่เลเวลหกสิบห้านะครับอีกอย่างหนึ่ง monster มันอาจจะตีตายยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นขนาดใหญ่แต่มันมีข้อดีตรงที่เราชนแก้วได้นะครับ damage เราก็จะแรงแล้วก็จะปิดมอนได้ค่อนข้างไวยกเว้นว่าคุณใช้มีดนะครับเออแต่ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพเป็นแอดแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะใส่กาต้าตีขนาดใหญ่ก็ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะชนแก้วไปนะครับถ้าใครมีงบซื้อ cash หน่อยแบบนี้ก็จะค่อนข้างไวส่วนเลเวลแปดสิบถึงเก้าสิบเก้านะครับก็จะแนะนำให้เป็นอามัสึชั้นสองนะครับตัวอามัสึเนี่ยต้องทำ quest ด้วยนะครับผมตัว quest เนี่ยเราสามารถหาใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์ว่า quest เข้า dungeon อามัสึนะครับแล้วก็ทำตาม quest ซึ่ง quest ทำไม่ยากครับทำโคตรง่ายเลยนะครับทำเสร็จปุ๊บนะครับให้ขึ้นไปชั้นสองชั้นสองเนี่ยตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไวกว่าอนาคอนแดกนะครับกับตัวโรวีนนะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจทำ quest เข้านะครับเราสามารถไปอนาคอนแดกกับโรวีนได้นะครับแต่อามัสึจะไวกว่านะเพราะ monster เนี่ยเลือดค่อนข้างน้อยกว่าแล้วเราสามารถชนแก้วได้ด้วยในแดนอามัสึชั้นสองนะครับก็จะมี Potion Toad นะครับผมแล้วก็ไฟล็อกนะครับแล้วก็มีตัว The Paper ด้วยนะครับการ์ดก็จะราคาค่อนข้างแพงนะครับมีมิยาบิด้วยอันนี้มอนแบบเยอะมากๆนะครับเออเป็นที่ปล่อย bot ชั้นดีเลยนะครับสำหรับอามัสึชั้นสองนะครับผมอันนี้ก็จะปล่อยได้ยันเลเวลเก้าสิบเลยพอเลเวลเก้าสิบเราไม่ต้องไปไหนครับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับง่ายๆเลยขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเราจะเจอกับอ่าชิโนบิเปเปอร์นะครับ ไฟล็อกแล้วก็เทนงูนะครับทำไมผมถึงแนะนำ map นี้นะครับ เพราะว่า map นี้เราจะตีแรงมากๆ เพราะว่าใน map เนี่ยมันจะมี monster ที่ชื่อว่าเทนงูอยู่ ตัวนี้มันจะ provoke level สิบใส่เรานะครับ เราจะตีแรงขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลย เราเคยตี monster แรงเท่าไหร่นะครับ มันจะตีแรงขึ้นอีกเท่าหนึ่งเออ แล้วเราชนแก้วได้นะครับ มอนใน map เนี่ยเราต้องชนแก้วด้วย เพราะว่ามันมี The Paper นะครับ เพราะฉะนั้น map เนี้ยจะไวแต่สิ่งที่คุณต้องเสียคือ cash ในการเติมตัวชนแก้วหรือว่าใบเอสเปอร์ซิโอนะครับ แต่ไวมากๆนะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยมีราคาทุกใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิโนบิแล้วก็เป็นตัว The Paper เนี่ยโหราคาโคตรดีครับช่วงแรกๆนะครับ ใครได้มาใบแรกๆนี่คือบอกเลยว่ามี สี่ห้าพันอ่ะเออหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยไอออนมีแน่นอนนะครับ แต่ข้อควรระวังของ map นี้นะครับ ก็คือเราต้องอตั้ง bot ให้มันวิ่งเมื่อเจออ่าซามูไรนะครับ ในใน map เนี่ยจะมีตัว อ่าซามูไรสเปกเตอร์อยู่ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือ map เนี้ยเป็น map พี เค นะครับ เพราะมันมี map บอส เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะโดนฆ่าได้ตลอดเวลานะครับผม อย่าลืมซื้อใบโทเค็นติดตัวไว้ด้วยตอน bot นะครับ เออแต่ถ้าเราเล่นเองอย่างเงี้ยก็ อาจจะไปตามฆ่าเขาคืนได้นะครับ อาจจะมันนะแบบนี้ <laughs> นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากแบบอ่า พี เค นะคุณอาจจะไปโลวีนก็ได้นะครับ ไป map โลวีนไป map อนาคอนแดกก็ได้นะครับอ่าอาจจะช้ากว่าหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะ earn นะครับ เพราะว่าอนาคอนแดกกับโลวีนเนี่ยมันจะราคาการ์ดมันไม่ค่อยมีราคานะครับ แต่ map เนี้ยคือไวเพราะว่าชนแก้วได้นะครับ ได้ buff จากเทนงู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ์ดมันราคาค่อนข้างแพงนะครับ ส่วนใครสาย chill นะครับ คุณก็ไปโลวีนแทนนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่ลาเชลนะครับ ออกมาหนึ่ง map ก็เจอเลยนะครับ ออกมาทางขวาหนึ่ง map ก็เจอเลยโลวีนมีทุก map นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเลเวลยังไม่เยอะนะครับเขาจะอยู่โลวีนอ่า map แรกกันนะครับ ถ้าเลเวลอาจจะแบบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับเขาก็จะย้ายมา map นี้นะครับ map นี้มันจะมีอนาคอนแดกแล้วก็มีไวฮิลด้วย อ่าตัวนี้ก็สามารถอยู่ยาวได้ยันเลเวล เก้าสิบเก้า เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น map ที่ผมแนะนำนะครับ ระหว่างช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการแนะนำสถานที่เก็บเลเวลนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวล เก้าสิบเก้า ไม่ช้ากว่า map อื่นแน่นอนที่ผมแนะนำไปแล้วอีกอย่างหนึ่ง map ที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันสามารถฟาร์มเงินทำให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถเติบโตแล้วก็ earn ได้ด้วยนะครับ เราอาจจะเอาการ์ดเนี่ยไปขายแล้วมาทำของอาชีพเราต่อนะครับ การ์ดบางใบอาชีพเราอาจจะได้ใช้นะครับ อย่างเช่น The Paper อย่างนี้นะครับ หรือว่างูดำนะครับ อาจจะได้ใช้นะครับ ส่วนอาชีพที่ไม่ได้ใช้การ์ดที่มัน drop ใน dungeon ที่ผมแนะนำไปเนี่ยคุณก็ไปขายแล้วก็ไปหาซื้อของที่มันตรงสายกับเรานะครับผมก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเติบโตไปได้อีกนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์สดนะครับนะเวลาที่ผม stream Ragnarok Landverse นะครับนะช่วง Open Beta เดี๋ยวเจอกันครับผม